ไปเลยก็ได้มั้งไปเดี๋ยวปะไปสภากันก็ได้ปะ
ไปพี่ บอยรถสี่มาน้อง
ถึงเวลาลั่น
ไม่มีครับมีแต่เฟอร์
เออไม่ไปไม่มีเฟอร์เหมือนกันอะไปเดี๋ยวปะไปคนละคัน
ไปไปคันละคนคนละคันนี่ไงรถสี่ไป
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่เฟอร์เบาะ
อันนี้แหละพี่พี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ถามหารถสี่
ไม่เกินอาทิตย์จริงๆด้วยพี่เกตพี่
ใช่ปะไม่เกิน
<laughs> ไอตัวนี้นี่ไม่เข็ดจริงๆมันตัวนี้มันโดนมันก็ไม่เคยเข็ดใช่ไหมพี่
เพราะพี่รู้ไงพี่ถึงบอกไงยังไม่ต้องออกหรอกตลอดอะอยู่กับมันก่อน <laughs> อยากจะได้ตีไม่เกินอาทิตย์หรอก
แล้วประเด็นคือพี่คุยถูกคนจัดอะ
ใช่เหรอ
ใช่พี่มันคือตัว
กูกูรู้ว่ากูเจอไว้ไหนกูเจอผ่านทวิตเตอร์นะผ่านสื่อออนไลน์อ่ะ
ยังไงวะพี่
มันโพสต์ขายฟอนต์ไซต์
โอ้โหอ๋อคือพี่โทรตามมาใช่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนมันชุดมันแบบเหมือนสุ่มดวงอะ
โอ้โห
ใช่ผมโทรไปหาคนชื่อเบอร์ดุกดิกอะแต่มันรับอะ
ถือ
แต่จริงๆมันชื่อจูดี้นั่นอะ
แล้วพี่เกตพี่เกตบอกใช่ไหมว่าแบบคนนี้
แซบตัวนี้แซบ
ทำให้เอ็มดีมีเรื่องบ่อยครับพี่มีเรื่องบ่อย
ใช่ตัวนี้แซบ
กับคนเนี้ย กับคนนี้คนเดียว
แล้วก็เดี๋ยวจะได้รู้ว่าสาเหตุที่
พอแล้ว
เอ็ม ดี แตกเพราะไอ้เฮียเนี่ยแหละ
รอบนั้นน่ะเคยจะเอามันออกแกงมารอบนึงใช่ไหมที่ที่มีปัญหากับมันเนี่ยแหละจะออกแกงรอบนึงอ่ะตอสอะขอไว้ว่าเออขอได้ไหมพี่แบบมันไม่นี่เพราะตอนนั้นตอสอะมาอยู่ไดมอนเฮด
ครับพี่ อ๋อ
พี่เอาตอสมามาไดมอนเฮดแล้วตอนนี้จะกลับไปอ่ะบอกกลับไปได้แต่พี่อ่ะต้องเอามันออกนะแต่ตอสแบบขอไว้อะไรเงี้ยพี่ก็เลยเออไม่ไม่ได้อะไร อันนี้มันน่าเกินเยียวยาละ
โหสภาพร้อมรันด้วยดิสภารันจัดอะ เฮ้ยต้นไม้มาเพิ่มใช่ไหมครับพี่อันนี้
ใช่ครับทำไม
โห
กี่ได้พี่เครื่องบิน
นี่คืออะไรอะ
บาร์บีคิว
ทำไม่ได้
เอาไว้ย่างโปโล สภาพ ประกาศเรียกเรียก SMD ให้หน่อยได้ไหมครับ
อ่า
แจ็คคุยเลยนะตัดสินใจเลยน้อง
ได้
เต็มที่เลยครับ
ไปเลยครับพี่รอปะ
เอาเลยครับแต่ไป
มาแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ครับ
อ๋อให้ให้เรียก เอ็ม ดี มาครับ
เนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวรอใครไหมครับไม่ต้องรอใครไหม
ไม่ไม่ต้องครับ
พอดีว่ามีคนใน เอ็ม ดี ควักอาวุธใส่ผมครับ ไอ้ใส่ใส่ผมกับพี่เกตสองคนที่กลาดคาสิโนครับ ชื่อจูดี้ครับ
SMD ว่าไงครับติดต่อคนชื่อจู
อ่ะเดี๋ยว
เนี่ยครับยืนอยู่
ดี้ได้ไหม
เน้น
นี่ครับยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวสภาฟังน้องผมอธิบายก่อนนะครับ
ครับ
คือผมผมจะติดต่อเรื่องซื้อขายของในประเทศเนี่ยแหละครับแล้วก็มันเผลอไปโดนแล้วก็ตอนผมควักผมก็บอกแล้วนะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆตอนนั้นอ่ะแล้วผมก็ไปคุยเรื่องซื้อขายของเลย
ก็ในช่วงที่เขาควักอะครับมันมีเวลาให้เก็บอยู่ซึ่งผมก็รอให้เขาเก็บแต่เขาก็ไม่เก็บครับเขายังคุยโทรศัพท์อยู่เหมือนเดิม พี่เกตก็พูดอีกแรงนึงว่าเอ้ยเก็บเก็บวุฒิก่อนดิมึงควักทำไม แค่คุยซื้อขายขอโทษแค่นั้นเอง แต่เขาก็ไม่ขอโทษครับ
มันไม่ มันมันไม่ต้องเก็บครับแค่เอาโทรศัพท์เก็บก็คือมันจะหายไปด้วยโทรศัพท์เลย
ผมไม่รู้ครับแต่คุณคว้าอาวุธใส่ผมอะผมต้องรู้ปะเรื่องที่คุณโทรศัพท์อะ ซึ่งตอนนั้นคุณก็อ้าวคุณก็ยอมรับมาแล้วว่าถ้าถ้างั้นคุณก็สนใจโทรศัพท์มากกว่าการเก็บอาวุธดิใช่ไหม แล้วก็ไม่ขอโทษด้วย เพราะตอนนั้นมีผมอยู่สามคนครับมีพี่เกตมีผมแล้วก็มีตัวเขาครับสามคน ไม่เคยมีคำขอโทษจากปากเขาเลยครับ
แต่ก็อธิบายเหตุผลอะไรไปแล้วนะ
แต่พอเขาตามคนในแก๊งเขามาใช่ไหมครับพี่เขาที่ชื่อยกโซดาคนเมื่อกี้ที่วิ่งออกไปครับ ควักอาวุธผิดควักปืนออกมาเขาขอโทษทันทีเลยครับ ต่างจากเขามากเลย
ก็คือเรื่องทั้งหมดคือควักอาวุธแล้วก็ แค่นี้ใช่ไหมเรื่องทั้งหมดตอนนี้
ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าดัมเบิลเฮดเคยโดนมาครับเรื่องควักอาวุธแล้วโดนให้สภาให้ให้ตีได้ครับ โดนจาก เอ่อคนชื่อแบ็คครับแล้วก็พี่เกตโดนแทง คนชื่อแบ็คควักอาวุธที่กาลาสีดำแล้วคนชื่อ
หมึกหมึกแทงแล้วก็มันเรียกมาสภามาเตียน
อาหมึก แทงครับ แล้วก็เรียกมาสภาแล้วก็มาตีเลยครับพี่เกตโดนแทงหลังจากที่แบ็คควักอาวุธครับ แต่ผมไม่แทงอะไรเขานะผมแค่บอกให้เขาขอโทษเขาก็ไม่ขอโทษ
สภาสภาลองดู ตอนที่คว้าอาวุธก่อนไหมครับว่าเป็นแบบไหนทำให้สภาเขาดูดิ
มันมันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วพอถ้าเก็บโทรศัพท์ปุ๊บมันก็จะหายไปเลย
ไม่ใช่ครับก่อนคุณจะถือมันถืออาวุธก่อนครับใช่ไหมครับพี่เกต
ใช่ ฟังอาวุธมาก่อนพอขึ้นอาวุธมาเสร็จ
แล้วค่อยมีคนโทรมา
ใช่
คุณไม่ได้ควักเองนะมีคนโทรมานะ
พอยผม ไม่คือพอยผมอะมาเพื่อขายของครับแล้วก็ การโทรกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วครับตอนคุยกันนะเพราะว่าผมมาขายของคัด
คุณใส่ไปเลยพี่ต่อนะครับ
สามสิบเอ็ด
ใหญ่อย่างหนึ่ง
เมื่อกี้แค่เมื่อกี้
ปี
คอปเปอร์เรดคีคอนไซ
โกหกแล้วครับ เขาควักโทรศัพท์มาเองแต่ว่าไอ้คนที่โทรมาคือมันก็โทรมามันแล้วมัน missed call มาแล้วก็โทรกลับไป
ไม่ได้โกหกครับไม่ได้โกหก
อ่ะอยู่ที่สภาแล้ววันนี้ แต่อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าก่อนที่จะมาคุยที่สภาเนี่ยผมให้ข้อเสนอเขาไปบ้างแล้วแต่ว่าเขาไม่เอาอะไรเลยครับก็เลยต้องมาคุยที่สภาครับ เขาบอกให้มาสภาเองเลยอันนี้ถามเขาได้ถามยกซดได้ครับ
คือเขาให้ข้อเสนอว่ายุบแก๊งกับเอาอาวุธหายทั้งหมดอะครับผมมองว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผล ก็เลยมาคุยสภาดีกว่าครับ
แจ็คเสนอไปเรื่องตีด้วยไม่ใช่เหรอใช่ปะ
แล้วก็มีเรื่องตีด้วยครับมีสามข้อมี ตี ยุบแก๊ง set zero คนชื่อจูดี้ รวมถึงบูปินด้วย ผมส่งไปสามข้อเสนอครับ เขาไม่เอาอะไรเลยเขาปัดตกหมดเลย
ใช่ครับผมมองว่ามันมากเกินก็เลยมาให้สภาตัดสินนี่แหละครับเพราะว่า เพิ่งผมก็เพิ่งจบ story มาก็ไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรด้วยอยู่แล้วครับเพราะว่า คนผมก็สภาก็น่าจะเห็นว่าผมก็ คนก็ออกแก๊งไปเยอะ ก็ไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องไปหาเรื่องหรืออะไรอย่างนี้
อืมคุยจบล่าสุดนะไม่น่าจะไม่ได้ ไม่ได้จบจริงครับเพราะว่าพูดกับอะไรนะเขาชื่อนะครับพี่เกตคนนั้นอะ
สภาสอ
สภาสอครับบอกไว้แล้วว่ามันไม่จบดีหรอกครับเพราะว่าเขาไม่ได้มาขอโทษหรือว่าอะไรขอโพยหลังจาก ตีกันจบเลยครบตาม limit มีแค่สายฟ้ามากับยกซดครับ ที่พูดอยู่สองคนวันนั้นเขาไม่ไม่ได้จบกันอยู่แล้วครับเขาพูดชัดไปแล้วว่าไม่ได้จบอยู่แล้วเพราะถ้าทำอย่างเงี้ยเรียกไม่มานู่นนี่นั่น
งั้นเดี๋ยวขอสภาคุยกันก่อนสักครู่นะครับ
ได้ครับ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  มีหนาวอะกูบอกเลยมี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 สัตว์บ้างแหละมีมีมึงโดนอยู่แล้วอะคือมึงโดนอยู่แล้วอะคือถ้าเขาไปคุยกันอย่างเงี้ยมึงมีสิทธิ์โดนอยู่แล้วอะคือถ้าเขาไปคุยกันแบบเนี้ยมึงมีสิทธิ์โดนสูงจัดอะ กูบอกให้ ถ้าเขาไม่ให้เล่นคือเขาจะพูดแล้วว่าไม่ให้เล่น แต่ถ้าเขาไปคุยอย่างเงี้ยกูบอกเลยมึงมีสิทธิ์โดนสูงจัดอะ
ตอบนะ
ใช่ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเขาไปคุยเนี่ยมีโอกาสได้ตี มีโอกาสแล้วมีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสแต่ว่าไม่ตีหรือไม่ตีก็ผมชิวๆแล้ว เหมือนเขาไปนั่งดู วี อาร์ เออใช่เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนกรรมการฟีฟ่านั่งดู วี อาร์ แต่โดนอยู่แล้วแหละผมว่าโดนอยู่แล้วโดนอยู่แล้ว แต่จะได้กี่ใบเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าจะไม่ได้ตีก็อยู่ที่สภาครับผมเคารพการตัดสินใจอยู่แล้ว อุ้ยสัตว์หันมาอีกทีตึมเลย สามหัวโจก สามหัวโจกกับสี่เสาหลักอะเสายกเสาเขือเสาฟ้า ไอ้เหี้ย รั่วไอ้สัตว์ สามหัวโจกกับสี่เสาหลักอะยัดหล่ออะ หวยรั่วจัด
ภูมิเหรอ
ส่วนคนในแก๊งคนที่เหลือก็ขอมอบเพลงนี้ให้นะครับผม
ฮัลโหลภูมิมา
คนตอนบอกว่าตอนขอมอบเพลงนี้ให้นะครับนี่ตอนขอมอบเพลงนี้ พบได้เจอกับไดมอนเฮดที่ดี คนที่ไม่ทำเธอแกล้งแตก
นะ
ถอยมาปล่อยให้เขาตีกูไป
นะ ไม่มีอะ
แสดงว่ามีปัญหาได้เนี่ย
เขา
ว่าเอส
อ่า
เอ็ม ดี คงต้องแยกย้าย ว่า เอส เอ็ม ดี แยกย้ายนึกแล้วก็ยังเสียดาย
ถามไปเลยผมฟังได้ไง
ไม่ได้ทำอะไรแก๊งเล็กอีกมากมา
ใช่ไหมที่พี่โดนแทงที่แลนด์ดามาภูมิจำได้ไหม
ย รู้ดี
ได้
ว่า เอส เอ็ม ดี ไม่มีอะไร
แต่มันโคตรนานเลยนะพี่
เอาแต่ก็ในท้องกูยังมีแผลเลยมึงดูดิ
story แรกเลย
ทำได้เพียงพูดลา
อยากไปดูในท้องกูยังมีแผลอยู่เลย
โดบอสมึงเจอพี่เจติสไปเรื่อยนะท้องมีแผลเนี่ยบอส
<laughs> นี่สภาชุดใหม่เหรอพี่
น่าจะชุดเดิมมาแหละ
หรือว่าเก่าแต่ว่าเขา ไม่มีเมนหรือว่าก็เลยต้องประชุมใช่ไหม
น่าจะใช่
เจ็ดสิบสามสิบครับพี่เกต
ไม่รู้ว่าถ้าถ้าไม่ได้ตีก็ไม่เป็นไรก็ก็
ชิวๆพี่ไม่ตีก็ชิวๆ
ก็ ถ้าไม่ตีก็นั่นแหละ ก็เท่ากับมันก็ อยากมีปัญหากับเราไง
ใช่เขาเรียกเรามาสภาเองด้วยรอบเนี้ยยกซดอะเก๋าจัดอะ
ใช่
ยกซดอะยกซดอะรู้จักอะยกซดอะรู้จักยกซดเอ็มดีปะ
ไอ้ยกฟอนไง
ยกซดเอ็มดีอะเอ๋หรอ <laughs> กูปั่นหมด โอ้ถ้าถ้าถ้าเปิดมาแล้วสภาเดินกลับมาบอกว่าอ่าได้เล่นครับอันนี้เลยอ่ะเอ็มดีเปิดเพลงนี้รอเลย <laughs> พูดถูกเรื่องให้ผิดหวังนะ ทำไมยังเป็น เอส เอ็ม ดี ที่ต้องผิดหวัง รักไดมอนเฮดกี่ครั้งก็ปวดร้าว ก็ตัวเองทุกครั้งเมื่ออากาศหนาว
เงียบไม่ได้เลยพูดเลย
ก็ยังเหงา ถ้าหาก เอส เอ็ม ดี จะขอพรบ้างได้ไหม ขอใครได้ไหมให้ เอส เอ็ม ดี อยู่ยาวคนที่กอด เอส เอ็ม ดี ไว้เมื่ออากาศหนาว ก็เมื่อ SMD รักใคร SMD ต้องเป็นคนผิดหวัง สุดท้ายเมื่อรักไปแกงจะแตกทุกครั้งทำไมต้องเป็น SMD ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง หนาวมันทำให้ใจหัวใจของ SMD กลับมาเหงาอีกครั้ง ดีมอนเฮดพัดเธอหายไปเหลือไว้แค่เพียงความหลัง สุดท้ายก็เป็น SMD ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
ครับได้ยินไหมเอ่ย
ครับนะ
อะน้าอะไรครับ
สวัสดีครับผม
น้าสอเหรอ
แล้วสอครับ
ครับนะนะสองครับ
เย็ดหล่อ
โอเค
มุซาฟา
มาผมผมฟังจากสภาแล้วครับเรื่องนี้ทั้งทั้งหมดเลย
ครับผมเอาเลยครับเอาเลยครับได้เลยครับได้เลย ได้เลยครับได้เลย
เอาจริงๆเลยนะครับเรื่องครั้งนี้เนี่ยจากเหตุการณ์ที่เล่ากันมาทั้งหมดผมมองว่ายังยังไม่ให้ตีครับด้วยมูลเหตุไม่มากพอ
โอเคครับผมพี่เกตมีอะไรจะคุยกับสภาไหมครับคุยกับน้าไหมครับ
แค่นั้นครับ
แล้วทำไมถึงไม่ให้ตีครับ
อย่างที่บอกครับผมมองว่ามูลเหตุยังเล็กเรื่องยังเล็กมากเกินไปครับกับการแค่ว่าควักผิดควักอาวุธผิดอะไรอย่างนี้ด้านนอก
<laughs>
ผมผมก็เคยโดนควักอาวุธผิดนะแล้วผมก็โดนแทงเลยนะแล้วก็มาเคยมาตีเหมือนกันนะ
ที่แลนด์ ที่เราแทงมาที่อ่าที่เรื่องของหมึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าหมึกแทงมาเนาะแต่ตอนนั้นผมถามจริงๆเลยว่า
อืม
Diamond Head พอเราตื่นขึ้นมาแล้วเราประสงค์ว่าจะเล่นหรือเปล่าล่ะ
ก็
ถูกไหม
ก็ไม่ไม่ไม่
ที่คุยกันหน้าสภาเราโดนแทงไปแล้วอะ
ก็ ก็ไม่เล่นครับก็ผมไม่พร้อมแต่เขาก็เขาก็เอาครับ ฟ้าตัดสิน
อืมแล้วบอกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นอะมันมันคือการแทงกันเนาะ
แผลมันยังไม่หายพี่เกตแผลมันยังไม่หาย
อืม
มีมีรอยแผลเป็นอยู่นะครับตรงท้องอ่ะ
อ่ามันแทงกัน
ไม่ไม่ไม่ผมผมไม่ได้แทงครับเขาแทงเขาแทงผมนะ
<laughs>
อันนี้เรื่องสมัยไหนครับนี่พี่
อะไรนะครับ
มันเกี่ยวกับสมัยด้วยเหรอพี่เกต
อันนี้มันมันเรื่องสมัยไหนครับ
มันมันอยู่ที่ยุคด้วยเหรอครับเวลาคุยกับสภามันอยู่ที่ยุคสมัยด้วยใช่ไหม
อ่าจริงๆจริงๆผมจะบอกแบบนี้ด้วยครับเรื่องเรื่องของเหตุการณ์รอบนั้นหรือว่ารอบนี้เนี่ยบางที
เกี่ยวครับเกี่ยว
detail มันต่างกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือ การปรับอ่าการทำงานของสภา
อืม
มีการปรับเปลี่ยนไปตลอดอัปเดตไปตลอดผมก็มองว่าก็มองว่าเรื่องเรื่องนี้ที่ผ่านมาตอนนี้ผมมองว่าแค่ว่าเรื่องเนี้ยยังไม่มากพอแค่นั้นเองครับสำหรับตอนนี้เนาะ
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
อืมก็เท่ากับรอบนั้นพวกผมโดนตีฟรีว่างั้น
ไอ้บอสกูเจอไอ้ไก่ฮิโรชิไอ้ไก่ฮิโรชิได้ทางขวามือไอ้ไอ้บอสไอ้ไก่ฮิโรชิ
ถ้าผมจำไม่ผิดรอบนั้นก็
<laughs>
รอบนั้นน่าจะเล่นกันนะพี่รอบนั้นนะเรา
ก็
อืม
ดับเบิลเฮดก็ชนะไม่ดีด้วยเพราะตอนนั้นผมยังอยู่ดับเบิลเฮดอยู่เลยถ้าจำไม่ผิด
ก็ ใช่ก็ใช่ไงครับก็ถึงบอกไงครับว่าว่า
คือที่ผมจะบอกอะตอนนั้นน่ะมันมันไม่ได้เป็นรูปการของการที่ว่าเราจะยอมยอมจริงๆอะครับว่าว่าเราว่าเราจะไม่ตีอะครับ
เหมือนกับสภาสองก็ ตอนนั้นสภาสองก็ไม่ได้อยู่ใช่ไหมยังไม่เป็นนี่ใช่ป่ะ
ผมเจอแล้วพี่คนที่กอด SMD ไว้ในอากาศหนาวอะผมเจอแล้วพี่พี่เกต ไม่น่ามีอะไรครับพี่ผมว่าเราคุยไปก็น่าจะเหมือนเดิมครับพี่
ใช่ครับจริงๆมันมันก็เท่านี้เลยครับ ถ้าที่บอกก็คือเรื่องนี้ยังตีไม่ได้ครับ
ขอบคุณ น้า น้าสภาด้วยนะครับที่มาโอบกอดเอฟดีไว้ในเมื่ออากาศหนาวครับ
โอ้ยนัสสออ่ะ
ขอบคุณครับผม น้าสอเอาให้อ่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมถ้างั้นก็แยก
โอ้โห ครับ
นัสสอ
ย้ายได้เลยครับงั้น
ขอบคุณครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
นัสสอเยระดับบอสอะนัสสอ
ครับ
ยกซดจะคุยต่อไหมครับหรือว่าอยากโดนแบบนี้ไปเรื่อย
บอกไม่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 น่าคุยแล้วมั้งแจ็คจบแล้ว
ๆไม่คุยแล้วใช่ไหมครับไม่คุยไม่เป็นไรครับไม่คุยถือว่าพูดแล้วนะถือว่าผมให้ให้คุยแล้วนะไม่คุยเองนะโอเค สวยสวยสวยต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องแข็งไว้ต้องแข็งไว้แก๊งเราต้องใหญ่โตต้องแข็งเว้ย สวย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  สวยสวยไม่ต้องขอโทษด้วยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เก็บความขอโทษไว้
ไอ้โปโลไอไก่ฮิโรชิข้างหน้าไอไก่ฮิโรชิ
ไก่ฮิโรชินะครับไก่
ฮัลโหลครับไอกะไอไก่ฮิโรชิ
อ๋อไอ้กะไอ้กะ
ฮัลโหลครับ
ไอ้กะสวัสดีครับผมอ้าวใครครับเนี่ยอ้าวไอ้กะไหนเนี่ยอ้าว
เดอะบอสไอกะไอบอส
<laughs> เย้ดึงด้วยดึงด้วยเย้ ดึงด้วยดึงใส่ด้วย
ไอ้โฮปอะเอาบัตรออกมายัง
ยกมาดิพี่ยก
ไปไหนครับคุณยกโซดรีบไปไหน
อะไรนะ
คุณจะ
ไปไหน
ไปแล้วไป
รีบไปไหน
อาโย
แล้ว
รีบไปไหน
ไปไหน
หึ
เล่นตู้ไฟไม่เล่นตู้
นี่
อ่ะ
ไฟ
รีบไปไหนหึ
เล่นตู้ไฟ
อยู่ที่
ผมพูดอีกรอบนะว่าจะไม่ขอโทษพี่เกตใช่ไหมไอ้คนในรถอะใช่ไหม
ไม่มึงมึงคิดว่าร่อบรอบเนี้ยรอบเนี้ยรอดได้ไม่เป็นไรแต่รอบหน้ามึงไม่รอดหรอกแค่นั้นเอง
ไม มันก็พูดไปเลย
จำไว้นะ
เออน้องมันไม่ได้ตั้งใจ
ถือว่าพี่เกตพูดแล้วนะถือว่าพี่เกตพูดแล้วนะ สวยสวยยกโซดต้องงั้นเอ้ยเอาตีตีเอ้ยสภาของผมครับผม ไม่มีครับไม่มีอะไรครับ
เดินชนแล้ว
โอ้เอาหมดเลยเหรอ
อ่ะให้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 อากาศเบิกก่อน อากาศที่เราชี้เบิกกันเลย
อ่าครับบอสไอกะเอาก่อนแล้ว
<laughs> โหปั่นเสียด้วยว่ะโอ้เอ้ย
โอ้โ
โอ
เยสบอส
ห
โอ้
ฟาร์ม
้
โอ้โห
เรียบร้อยไอกะ
รถอย่างใหญ่
โล
บอสเบิกเลยมาบอส